ผู้ชายหลายคนไม่รู้ตัว คิดว่าการเล่าความจริงหมดเปลือกกับผู้หญิง จะทำให้เธอไว้ใจมากขึ้น แต่ความจริงตรงกันข้ามเลยครับ มันคือสิ่งที่ค่อยๆฆ่าแรงดึงดูด และทำให้เธอไม่เคารพคุณเหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้ผมจะมาเปิดโปง7เรื่อง ที่คุณไม่มีวันควรพูดกับผู้หญิง เพราะทันทีที่คุณสารภาพ คุณไม่ได้ดูจริงใจ แต่คุณกำลังทำลายเสน่ห์ของตัวเอง และผมไม่อยากให้ผู้ชายคนไหนต้องพัง เพราะเรื่องนี้อีกแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OverDose ถึงเวลาเปิดหูเปิดตาและเปิดใจให้กว้าง เพราะสิ่งที่คุณกำลังฟังต่อไปเนี้ย มันจะเปลี่ยนเกมความสัมพันธ์ของคุณกับผู้หญิงไปตลอดกาลผมไม่ได้มาเล่นๆนะครับ นี่คือความจริงที่ผู้หญิงไม่มีวันบอกคุณตรงๆ แต่พอคุณเผลอพูดออกไป ความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไปในทันที มีอะไรหลายอย่างที่ผู้ชายคิดว่าพูดแล้วดีคิดว่าพูดแล้วจะสนิทกันมากขึ้น จะสร้างความไว้ใจได้ แต่หารู้ไหมว่า นั่นแหละคือตัวทำลายความดึงดูด คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมจู่ๆเธอถึงหมดความสนใจในตัวคุณทำไมเธอถึงเริ่มถอยห่าง และทำไมเธอไม่มองคุณเป็นผู้ชายที่น่าเคารพชื่นชมอีกต่อไป นั่นเพราะคุณเผลอหลุดปากพูดบางเรื่องที่ไม่ควรพูดออกไปนั่นเอง เรื่องที่1ความไม่มั่นใจ
Insecurities.
มาที่ข้อแรกที่ถือว่าเป็นกับดักอันใหญ่หลวง ที่ผู้ชายหลายคนพลาดกันมานักต่อนัก ผมกำลังพูดถึงเรื่องของความไม่มั่นใจ ที่ซ่อนลึกอยู่ในใจคุณนั่นเอง ในยุคที่การแสดงออกทางอารมณ์กลายเป็นเรื่องปกติ โลกนี้ชอบบอกให้ผู้ชายเราเปิดใจ แสดงความอ่อนแอออกมาซะ แต่เดี๋ยวก่อน ความจริงที่โหดร้ายก็คือ ผู้หญิงไม่ได้เคารพผู้ชายที่เอาแต่พร่ำบ่นถึงจุดอ่อนของตัวเองบ่อยเกินไป คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นการสร้างความใกล้ชิด แต่มันคือการกัดกร่อนแรงดึงดูดอย่างช้าๆลองคิดถึงมาคัส ออเรลิอุส จักรพรรดิโรมันผู้ยิ่งใหญ่สิครับ เขาเองก็มีความสงสัยและความกลัวในใจ แต่เขาไม่ได้ป่าวประกาศให้โลกรับรู้ เขาเลือกที่จะจดบันทึกมันไว้ในหนังสือ Meditation เพื่อใช้ฝึกใจตัวเอง ไม่ใช่ใช้เป็นห้องสารภาพบาปเพื่อทำลายอำนาจของตัวเอง เขาเข้าใจในสิ่งที่ผู้ชายสมัยนี้ลืมไปแล้ว นั่นคือผู้ชายต้องควบคุมตัวเองในความเงียบก่อนที่จะสามารถพูดกับคนอื่นด้วยพลังเมื่อคุณเผลอพูดกับผู้หญิงว่าผมกลัวที่จะสูญเสียทุกอย่าง หรือผมไม่รู้สึกว่าตัวเองดีพอ คุณกำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยไปในใจเธอ ตอนนั้นเธออาจจะปลอบโยนคุณก็จริง พอชีวิตมีปัญหาหนักๆเข้า เธอจะจำคำพูดนั้นได้ และเธอจะไม่เห็นคุณเป็นเสาหลักที่มั่นคงอีกต่อไป แต่จะเห็นรอยร้าวที่คุณเป็นคนเผยออกมาเองคุณอยากให้เธอตั้งคำถามกับความแข็งแกร่งของคุณจริงๆเหรอ โดยเฉพาะในวันที่คุณต้องการให้เธอเชื่อใจคุณมากที่สุด คิดถึงลีโอไนดัส กษัตริย์สปาร์ตันที่นำนักรบ 300 คน สู้กับกองทัพเปอร์เซียสิครับ ถ้าเขาพูดกับลูกน้องว่า ฉันกลัวว่าเราคงจะชนะไม่ได้ คุณคิดว่าลูกน้องเหล่านั้น เขาจะยังยืนเคียงข้างเขาไหม แน่นอนว่าไม่ ความแข็งแกร่งไม่ได้หมายถึงไม่มีความกลัว แต่คือการแบกความกลัวไว้เงียบๆด้วยวินัย และแสดงให้โลกเห็นเพียงความกล้าหาญที่พวกเขาต้องการ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเก็บทุกอย่างไว้คนเดียวจนระเบิดออกมานะครับ คุณต้องหาที่ที่เหมาะสมในการปลดปล่อยมันออกมา เช่น สมุดบันทึกพี่น้องที่ไว้ใจได้ ครูฝึก หรือแม้กระทั่งนักบำบัด แต่ไม่ใช่ผู้หญิงที่คุณอยากให้เธอชื่นชมคุณ เธอไม่ได้อยากแบกความสงสัยของคุณ เธออยากรู้สึกปลอดภัยเมื่ออยู่กับคุณ และอยากเชื่อว่าไม่ว่าพายุลูกไหนจะพัดเข้ามา คุณก็คือหินผาที่มั่นคง เซเนกา นักปราชญ์ชาวโรมันเคยบอกไว้ว่า มนุษย์ไม่ได้รับผลจากเหตุการณ์ แต่จากมุมมองที่เขามีต่อมัน จำคำนี้ไว้ให้ดีครับ ถ้าคุณเล่าความยากลำบากของคุณในฐานะ ความท้าทายที่คุณกำลังจะเอาชนะ คุณจะเป็นแรงบันดาลใจ แต่ถ้าคุณเล่ามันในฐานะ ความไม่มั่นใจที่นิยามตัวคุณ คุณจะสูญเสียความเคารพทันที ดังนั้นครั้งหน้า ถ้าคุณรู้สึกอยากสารภาพทุกอย่างเพื่อรู้สึกให้โล่งขึ้น หยุดแล้วถามตัวเองว่า ผมอยากได้ความโล่งใจแค่ชั่วคราว หรืออยากได้ความเคารพไปตลอดชีวิต เพราะการสารภาพเพียงครั้งเดียว อาจเปลี่ยนสายตาที่เธอมองคุณไปตลอดกาล เรื่องที่ 2จำนวนผู้หญิงที่คุณเคยคบ ความลับอีกข้อที่คุณไม่ควรเล่าให้ผู้หญิงฟังเด็ดขาดก็คือ ความจริงทั้งหมดเกี่ยวกับอดีตผู้หญิงที่คุณเคยมี ผมรู้ว่าผู้หญิงเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยากรู้อยากเห็น บางครั้งพวกเธอก็จะเข้ามาถามคุณด้วยคำถามที่เหมือนจะไม่มีพิษภัยอย่างเช่น คุณเคยมีแฟนมาแล้วกี่คน หรือเล่าเรื่องความรักในอดีตให้ฉันฟังหน่อยสิ และนี่แหละครับกับดัก เพราะไม่ว่าคุณจะตอบตัวเลขสูงหรือต่ำคุณก็แพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้ว ถ้าคุณบอกว่ามีเยอะ เธอก็แอบตัดสินคุณในใจทันที แม้จะหัวเราะกลบเกลื่อน แต่ในใจเธอจะคิดว่าคุณเป็นผู้ชายที่เจ้าชู้ ไม่มีวันหยุดได้ ถ้าคุณบอกว่ามีน้อย เธอก็จะสงสัยในใจว่า คุณไม่มีประสบการณ์เหรอ คุณไม่เป็นที่ต้องการเหรอเข้าใจยากนะผู้หญิงเนี่ยหรือไม่มีเสน่ห์กับผู้หญิงจริงๆใช่ไหม ไม่ว่าคุณจะตอบตัวเลขไหน ความจริงนั้นก็จะถูกบิดเบือน และย้อนกลับมาทำร้ายคุณเสมอ อิปิกเตตัส นักปราชญ์สโตอิกเคยบอกว่า จงควบคุมสิ่งที่ควบคุมได้ และยอมรับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ คุณควบคุมปฏิกิริยาผู้หญิงที่มีต่ออดีตของคุณไม่ได้ แต่คุณควบคุมสิ่งที่คุณเลือกที่จะเปิดเผยได้ต่างหาก และผู้ชายที่ฉลาดจะรู้ดีว่า บางความจริงก็ดีกว่าการถูกเก็บไว้เป็นความลับ ลองมองดูบุคคลทรงพลังในประวัติศาสตร์สิครับ คุณคิดหรือว่าจูเลียสซีซ่าที่ขึ้นชื่อเรื่องความสัมพันธ์มากมาย จะไปคุยโอ้อวดกับคลีโอพัตราว่าเขาเคยมีผู้หญิงกี่คนไม่มีทาง คนที่ฉลาดจริงๆจะปล่อยให้ตัวตนในปัจจุบันของเขาเป็นเครื่องบ่งบอกทุกอย่าง ไม่ใช่เรื่องราวในอดีต เวลาที่ผู้หญิงถามคุณด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ว่า คุณเคยมีผู้หญิงกี่คน เธอไม่ได้ต้องการความจริงทั้งหมดหรอกครับ เธอกำลังทดสอบความมั่นคงในตัวคุณ เธออยากรู้ว่าคุณจะยอมแพ้ต่อคำถามง่ายๆ หรือคุณจะควบคุมสถานการณ์ไว้ได้คำตอบที่ถูกต้องคือ การตอบแบบมีเสน่ห์หรือสร้างความลึกลับ เช่น พอที่จะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และฉลาดพอที่จะรู้ว่าตัวเองไม่ทนอะไรคำตอบแบบนี้ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับเธอที่เธอจะใช้ทำร้ายคุณได้เลยแต่มันกลับทำให้เธอสนใจคุณมากขึ้นไปอีกถามตัวเองสิครับว่าการเล่าเรื่องอดีตมันเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณปฏิบัติกับเธอได้ในวันนี้ไหมมันจะสร้างความเคารพจริงๆหรอในความจริงแล้วมันแค่เสี่ยงที่จะทำลายภาพลักษณ์ของคุณในสายตาเธอเท่านั้นเองมาคัส ออเรลิอุสเตือนตัวเองทุกวันให้ทำตามคุณธรรมไม่ใช่ทำเพื่อรอการยอมรับจากคนอื่นเรื่องนี้ก็เช่นกันครับอดีตผู้หญิงของคุณไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่คุณทำในตอนนี้อย่าพยายามสร้างความไว้ใจด้วยความซื่อสัตย์ที่ไม่จำเป็นแต่สร้างมันด้วยความสม่ำเสมอความแข็งแกร่งและความซื่อตรงในแบบที่คุณปฏิบัติกับเธอในปัจจุบันแรงดึงดูดจะเกิดขึ้นบนความลึกลับไม่ใช่การเปิดเผยทุกอย่างดังนั้นครั้งต่อไปที่เธอถามคุณด้วยรอยยิ้มหวานๆว่าคุณเคยผ่านมากี่คนจงจำไว้ว่าความเคารพของเธอไม่ได้อยู่ที่คำตอบของคุณแต่มันอยู่ที่วินัยที่คุณจะเงียบไว้ต่างหากความลึกลับความนิ่งและการควบคุมตนเองนั่นแหละที่ทำให้เธอยังถูกดึงดูดคุณคิดว่าความลึกลับสำคัญต่อความสัมพันธ์แค่ไหนลองบอกผมหน่อยสิ มาถึงความลับข้อที่ 3 ที่ผู้ชายหลายคนตกม้าตายมานักต่อนักนั่นก็คือเรื่องของเงินของคุณนั่นเองฟังให้ดีนะทันทีที่คุณบอกผู้หญิงว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่คุณกำลังยื่นอำนาจในการตีค่าคุณให้เธอทันทีถ้าคุณบอกว่ามีน้อยเธอก็จะเริ่มมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีศักยภาพขาดความทะเยอทะยานแม้ว่าคุณกำลังสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่อยู่ก็ตามถ้าคุณบอกว่ามีเยอะความคาดหวังของเธอก็จะสูงขึ้นและเธอก็จะเริ่มประเมินคุณค่าคุณจากตัวเลขที่คุณหาได้ไม่ว่าจะตอบแบบไหนคุณก็ถูกกักขังอยู่ในกรอบของตัวเลขอยู่ดีเซเนกาเคยกล่าวไว้ว่าความมั่งคั่งไม่ใช่การมีของมากมายแต่คือการมีความต้องการน้อยความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชีธนาคารแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจัดการสิ่งที่คุณมีได้ดีแค่ไหนต่างหากคุณคิดว่าจอห์นดีล็อกเกอร์เฟลเลอร์หรืออีลอนมัสก์จะเคยนั่งบอกผู้หญิงเรื่องตัวเลขรายได้ของเขาตรงๆเหรอไม่มีทางพวกเขาปล่อยให้วิสัยทัศน์พลังและทิศทางชีวิตของพวกเขาเป็นสิ่งที่พูดแทนตัวเลขในสมุดบัญชีความจริงก็คือผู้หญิงไม่ได้อยากรู้จำนวนเงินที่แน่นอนหรอกเธออยากรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชายที่มีเป้าหมายมีทิศทางและควบคุมชีวิตของตัวเองได้ต่างหากและเมื่อคุณเผยความลับทางการเงินคุณกำลังปล้นความลึกลับและอำนาจของตัวเองไปถามตัวเองสิถ้ากษัตริย์บอกทุกคนว่าเขามีทองในคลังเท่าไหร่จะใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่ผู้คนจะวางแผนแย่งชิงมันไปเรื่องนี้ก็เหมือนกันคุณควรปกป้องตัวเลขของคุณเหมือนที่คุณปกป้องมงกุฎของคุณผู้หญิงจะเคารพคุณมากกว่าเมื่อคุณแสดงวิสัยทัศน์ในการใช้เงินไม่ใช่ตัวเลขที่คุณเอามาอวดมาคัส ออเรลิอุสเตือนตัวเองอยู่เสมอว่าอย่าโอ้อวดสมบัติเพราะสิ่งภายนอกไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผู้ชายยิ่งใหญ่แต่มันคือการควบคุมตัวเองจากภายในดังนั้นครั้งหน้าถ้าเธอถามว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ อย่าเปลี่ยนมันเป็นห้องสารภาพ แต่ให้ตอบอย่างมีวิสัยทัศน์ว่า พอที่จะดูแลสิ่งสำคัญ และกำลังโฟกัสสร้างเพิ่มคำตอบเนี้ยแสดงถึงพลัง การควบคุมและทิศทาง โดยไม่ให้เธอมีอะไรมาเล่นงานคุณได้ จงจำไว้ให้ดี เงินคือเครื่องมือ ไม่ใช่ตัวตนของคุณ เรื่องที่ 4 ความกลัว fear มาถึงความลับข้อที่ 4 ที่คุณไม่ควรเล่าให้ผู้หญิงฟังเด็ดขาด นั่นก็คือสิ่งที่คุณกลัวที่สุด ผู้ชายทุกคนมีความกลัวครับ ไม่ว่าจะเป็นความกลัวที่จะล้มเหลว ความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ ความกลัวที่จะสูญเสียสถานะ หรือแม้แต่ความกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว ทุกคนมีมันทั้งนั้น แต่พอคุณพูดความกลัวเหล่านี้ออกมาให้เธอฟัง เธอจะไม่มองคุณเหมือนเดิมอีกเลย เธอจะกอดคุณในตอนนั้น เธออาจจะพูดว่าฉันเข้าใจ แต่ลึกๆข้างในบางอย่างมันจะเปลี่ยนไป เธอจะเริ่มสงสัยว่าเวลาชีวิตเจอวิกฤตหนักๆ เธอจะยังพึ่งพาคุณได้จริงหรือเปล่า มาคัส ออเรลิอุส จักรพรรดิผู้ปกครองโรมในยุคที่เต็มไปด้วยโรคระบาดและสงคราม แน่นอนว่าเขาก็มีความกลัว แต่เขาไม่เคยปล่อยให้คนรอบข้างเห็น เขาเก็บมันไว้ในสมุด meditation เขาเขียนไว้ว่า ถ้าคุณรู้สึกทุกข์จากสิ่งภายนอก ความเจ็บนั้นไม่ได้มาจากสิ่งนั้นจริงๆ แต่มันมาจากการตีความของคุณเอง เขาเก็บความกลัวไว้ลึกๆ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นวินัย นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาแตะต้องไม่ได้ ในสายตาของผู้คน ลองจินตนาการดูสิครับว่า ถ้าคุณพูดกับผู้หญิงว่า ผมกลัวจะตกงาน กลัวเสียสถานะ หรือกลัวเลี้ยงดูคุณไม่ได้ เธออาจจะปลอบคุณวันนี้ แต่ภาพความกลัวนั้นจะติดอยู่ในหัวเธอตลอดไป และแรงดึงดูดก็จะตายลงทันทีในเงามืดนั้น คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมนักรบสปาร์ตันถึงได้รับการยกย่อง ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความกลัว แต่เป็นเพราะพวกเขาไม่เคยพูดความกลัวออกมา พวกเขาสู้ด้วยความกล้า พวกเขาแสดงพลังของการอยู่ตรงนั้น และเข้าใจดีว่าความกลัวจะทรงพลังก็ต่อเมื่อมันถูกพูดออกมาเท่านั้น ดังนั้นคำถามจริงๆสำหรับคุณก็คือ เมื่อคุณรู้สึกกลัว คุณจะโยนมันใส่เธอ หวังว่าเธอจะช่วยแบกมันแทนคุณ หรือคุณจะยืนหยัดแบกมันไว้เอง และปล่อยให้เธอเห็นแค่ความกล้าหาญของคุณ เซเนกาเคยกล่าวไว้ว่า เรามักจะกลัวเกินกว่าที่จะเจ็บจริงๆ และเราทุกข์เพราะจินตนาการของเรามากกว่าความจริงซะอีก ถ้าคุณยอมรับความกลัวต่อหน้าเธอ คุณกำลังเอาจินตนาการของคุณไปปลูกในใจเธอ ทำให้เธอกลัวตามคุณแทนที่จะรู้สึกว่าเธอพึ่งพาคุณได้ และนั่นคือหนทางที่เร็วที่สุดที่จะสูญเสียความเชื่อใจของเธอ ครั้งหน้าเมื่อความกลัวเข้าครอบงำ จงเขียนมันลงไป จงเผชิญหน้ามัน ควบคุมมัน แต่อย่าสั่งให้เธอแบก ปล่อยให้เธอเห็นเพียงความกล้าหาญของคุณ ไม่ใช่ความอ่อนแอ เพราะในสายตาผู้หญิง ความเงียบต่อหน้าความกลัวทำให้คุณแข็งแกร่งกว่าคำพูดใดๆ เรื่องที่ 5 การถูกหักหลัง
Betrayals.
มาถึงความลับข้อที่ 5 ที่คุณไม่ควรเล่าให้ผู้หญิงฟังเด็ดขาด นั่นก็คือเรื่องราวของผู้หญิงคนก่อนๆที่เคยหักหลังคุณแค่ไหน ผู้ชายหลายคนคิดว่าการเล่าเรื่องในอดีตที่เจ็บปวด จะทำให้เธอสงสารหรือเห็นใจ แต่ความจริงมันตรงกันข้ามเลยครับ ทันทีที่คุณพูดว่าแฟนเก่าผมนอกใจ หรือผู้หญิงเคยหลอกใช้ผม เธอจะเก็บข้อมูลนั้นไว้ และนั่นมันจะกลายเป็นกรอบที่เธอใช้มองคุณมันไม่ใช่ความสงสารที่กลายเป็นความจงรักภักดี แต่มันจะกลายเป็นความสงสัย เธอจะเริ่มคิดในใจว่า ถ้าผู้หญิงคนอื่นไม่เห็นคุณค่าเขา แล้วทำไมฉันต้องเห็น คุณคิดว่ากำลังแสดงความซื่อสัตย์ แต่สิ่งที่กำลังแสดงจริงคือแผลเป็นของการถูกเลือกเป็นตัวสำรอง มาคัส ออเรลิอุสอีกแล้ว เคยเขียนไว้ว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการไม่เป็นเหมือนศัตรูของคุณเมื่อคุณพูดถึงการถูกหักหลัง คุณกำลังทำให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก คุณกำลังแบกบาดแผลนั้นเข้ามาในปัจจุบัน และทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนคุณ แต่ผู้ชายที่มีพลัง เขาไม่เคยลากผีในอดีตมาหลอกหลอนปัจจุบัน ลองคิดถึงอเล็กซานเดอร์เดอะเกรทสิครับ เขาสูญเสียเพื่อน เขาถูกแม่ทัพทรยศ แต่เขาไม่เคยยืนต่อหน้ากองทัพแล้วร้องไห้ เรื่องการถูกหลอก เขาเรียนรู้ ยืนหยัดสูงขึ้น และเดินหน้าต่อไป เหมือนไม่มีแผลไหนหยุดเขาได้นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้เขาหยุดไม่อยู่ ดังนั้นถามตัวเองเถอะ เมื่อคุณเล่าว่าผู้หญิงทำร้ายคุณแค่ไหน เธอจะเห็นคุณเป็นนักรบที่ก้าวข้าม หรือเป็นเหยื่อที่ยังเลือดไหลไม่หยุด ผู้หญิงไม่อยากรู้สึกว่าต้องมาแข่งกับผีอดีตของคุณ เธออยากรู้สึกว่าคุณเอาชนะมันแล้ว และฝังมันไว้เรียบร้อย เซเนกาเคยกล่าวไว้ว่าเรามักบ่นว่าวันเวลาของเราน่ะสั้นนัก แต่เรากลับใช้มันอย่างกับไม่มีวันสิ้นสุดเรื่องราวความรักที่แตกสลายก็เหมือนกันครับ คุณกำลังเสียเวลาอันมีค่าไปกับการเล่าซ้ำความเจ็บปวดแทนที่จะก้าวไปข้างหน้า ผู้ชายที่แข็งแกร่งเรียนรู้ปรับตัว และพูดถึงบทเรียนไม่ใช่บาดแผล ดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณอยากเล่าเรื่องให้ฟังว่าอดีตทำร้ายคุณยังไง หยุดจำไว้ว่าเธอไม่ต้องการความเจ็บปวดของคุณ เธอต้องการการปรากฏตัวของคุณ ผู้ชายที่ผู้หญิงเคารพไม่ใช่คนที่ร้องไห้กับการถูกหักหลังแต่คือผู้ชายที่ยืนหยัดเหนือมันได้โดยไม่เอ่ยปากสักคำ เรื่องที่ 6 ความอ่อนแอ
Weakness.
ความลับข้อนี้คุณไม่ควรเล่าให้ผู้หญิงฟังเด็ดขาด จุดที่คุณรู้สึกอ่อนแอในฐานะผู้ชายครับ เนี่ยอาจเป็นเรื่องที่คุณกำลังต่อสู้กับวินัยตัวเอง การเสพติดหรือการขาดการควบคุมในบางด้านของชีวิต ทันทีที่คุณพูดว่าผมควบคุมตัวเองไม่ได้เวลาทำสิ่งนี้ หรือผมล้มเหลวเรื่องนั้นเสมอ คุณกำลังสลักภาพของความไร้พลัง ลงในใจเธอแล้ว ผู้หญิงถูกดึงดูดโดยผู้ชายที่สามารถเอาชนะตัวเองได้ ดังที่อิปิกเตตัสสอนไว้ว่า ไม่มีใครเป็นอิสระได้ หากเขาไม่เป็นนายของตัวเอง ลึกซึ้ง ลองคิดดูสิว่า ถ้าคุณเผยสิ่งที่กำลังควบคุมคุณอยู่ เธออาจจะยิ้ม เธออาจจะกอด แต่ลึกๆในใจเธอจะเริ่มสูญเสียความเคารพต่อคุณไปอย่างช้าๆ ลองมาดูนักปราชญ์อย่างพวกสโตอิก หรือแม้แต่นักการเมืองในยุคใหม่ พวกเขาเคยประกาศจุดอ่อนของตัวเองให้คนรู้ไหม ไม่มีทาง พวกเขาทำงานอย่างเงียบๆเพื่อเอาชนะมัน วินตันเชอร์ชิลเคยเผชิญกับภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง หรือที่เขาเรียกว่าสุนัขดำ แต่เขาไม่เคยสารภาพจุดอ่อนนี้ต่อสาธารณะ เขานำพาชาติผ่านสงคราม ด้วยภาพลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง ถามตัวเองเถอะว่า ถ้าคุณเผยต่อผู้หญิงว่าจุดที่อ่อนแอที่สุดของคุณคืออะไร เธอจะชื่นชมคุณมากขึ้น หรือเธอจะเริ่มสงสัยว่า อีกไม่นานจุดอ่อนนั้นจะทำลายคุณลง แรงดึงดูดไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์แบบ แต่มันขึ้นอยู่กับทิศทาง คุณยอมรับความอ่อนแอ โดยที่ยังไม่ได้เอาชนะมัน เธอจะเริ่มไม่มั่นใจว่าคุณจะปกป้องนำและสร้างแรงบันดาลใจให้เธอได้จริง ๆ หรือเปล่า ผู้ชายต้องเปลี่ยนแปลงความอ่อนแอให้เป็นวินัยก่อนที่จะพูดถึงมัน ไม่เช่นนั้นสิ่งที่พูดออกมาก็เป็นเพียงคำสารภาพของความพ่ายแพ้ มาคัส ออเรลิอุสเตือนตัวเองทุกวันว่า อย่าเสียเวลาไปกับการถกเถียงว่า ผู้ชายที่ดีควรเป็นอย่างไร จงเป็นมันเลย นี่คือความจริงครับ อย่าบอกเธอว่าคุณล้มตรงไหน แต่จงแสดงให้เห็นว่าคุณยืนอยู่ตรงไหน เธอไม่จำเป็นต้องเห็นโซ่ตรวนที่คุณยังพยายามจะปลด แต่เธอต้องเห็นพลังของชายผู้ยังคงก้าวเดินต่อไป แม้จะเจ็บ เก็บความอ่อนแอของคุณไว้จนกว่ามันจะกลายเป็นรอยแผลเป็นจากชัยชนะ ไม่ใช่บาดแผลที่ยังมีเลือดไหล มาถึงข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ความสงสัยในตัวเอง ความลับข้อสุดท้ายที่คุณไม่ควรเล่าให้ผู้หญิงฟังคือ ความสงสัยในตัวเองในฐานะผู้ชาย ความสงสัยเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เราทุกคนต่างเคยถามตัวเองว่า ฉันดีพอหรือเปล่า ฉันตัดสินถูกไหม หรือฉันมีความสามารถพอที่จะทำสิ่งนี้หรือเปล่า แต่ทันทีที่คุณพูดความสงสัยนั้นออกมาให้เธอฟัง คุณได้สร้างรอยร้าวในสายตาของเธอทันที แม้เธออาจไม่แสดงออก แต่กาลเวลาจะกัดกร่อนความเชื่อมั่นที่เธอมีต่อคุณไปเรื่อยๆ มาคัส ออเรลิอุสเขียนไว้ว่า อุปสรรคต่อการกระทำกลายเป็นการกระทำเสียเอง สิ่งที่ขวางทางกลายเป็นเส้นทาง เขาเข้าใจว่าความสงสัยคือเชื้อไฟในการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องไปสารภาพ ลองจินตนาการว่าแม่ทัพในสนามรบหันไปบอกทหารว่า ฉันไม่แน่ใจว่าเราจะชนะ คุณคิดว่าทหารจะสู้ด้วยความมั่นใจไหม ไม่เลยครับ พวกเขาจะลังเล และความลังเลคือสิ่งที่ฆ่าทุกอย่าง ในทำนองเดียวกัน เมื่อคุณบอกผู้หญิงว่า คุณสงสัยในตัวเอง คุณกำลังทำให้เธอลังเล ที่จะเชื่อมั่นในตัวคุณ ผู้หญิงอยากเชื่อมั่นในผู้ชาย มากกว่าที่อยากฟังคำสารภาพของเขา เธออยากรู้สึกถึงความมั่นใจ แม้ว่าคุณอาจจะยังหาคำตอบอยู่เบื้องหลัง เซเนกาเคยกล่าวไว้ว่า ไม่ใช่เพราะสิ่งต่างๆ มันยากหรอกที่เราถึงไม่กล้า แต่เพราะเราไม่กล้านั่นแหละมันจึงยาก ความสงสัยยิ่งพูดมันยิ่งเติบโต แต่เมื่อคุณเผชิญหน้ากับมัน มันจะหดเล็กลง ดังนั้นถามตัวเองเถอะว่า เมื่อคุณมองเข้าไปในสายตาของเธอ คุณอยากให้เธอเห็นผู้ชายที่ไม่มั่นใจในตัวเอง หรือผู้ชายที่ก้าวไปข้างหน้า ทั้งที่ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ ผู้ชายที่ยอมรับความสงสัยกับตัวเองในความเงียบ คือผู้ชายที่เติบโตแข็งแกร่งขึ้น แต่ผู้ชายที่พรั่งพรูความสงสัยให้ผู้หญิงฟัง คือผู้ชายที่สูญเสียความไว้ใจ คุณต้องเลือก อย่ามอบความไม่มั่นใจให้เธอ แต่จงมอบความมุ่งมั่นให้เธอแทน มาถึงบทสรุปแล้วนะเพื่อนๆ ตอนนี้คุณได้เห็นแล้วว่ามีบางความลับที่ผู้ชายไม่ควรบอกผู้หญิงเด็ดขาด เพราะทันทีที่คุณพูดออกไป เธอจะไม่มองคุณเหมือนเดิมอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เรื่องของการโกหก แต่มันคือเรื่องของการปกป้องกรอบความลับและพลังของคุณเอง ผู้หญิงไม่ได้เคารพผู้ชายที่พร่ำสารภาพทุกความไม่มั่นใจ ทุกความอ่อนแอหรือทุกความกลัว แต่พวกเธอเคารพผู้ชายที่ต่อสู้เงียบๆ เอาชนะตัวเอง ยืนหยัดเหมือนมาคัส ออเรลิอุส เด็ดเดี่ยวเหมือนลีโอไนดัส และใช้ความสงสัยเป็นโล่ป้องกัน ไม่ใช่เป็นคำสารภาพ แรงดึงดูดนั้นบอบบาง มันไม่ได้ถูกสร้างจากคำพูด แต่มันถูกสร้างจากการปรากฏตัว และทันทีที่คุณเลือกคำผิด คุณจะเปลี่ยนสมดุลไปตลอดกาล ถามตัวเองซิว่าคุณอยากถูกมองว่าเป็นเสาหิน นักรบ หรือกษัตริย์ของเธอ หรืออยากถูกมองว่าเป็นคนป่วย โครงการทดลอง หรือความอ่อนแอของเธอ ทางเลือกอยู่ในมือคุณ จำไว้ว่าความเงียบคือพลัง ความลึกลับคือแรงดึงดูด การควบคุมตัวเองคือเสน่ห์ที่ไม่อาจต้านทานได้ นี่แหละคือบทเรียนที่คุณควรเก็บไปในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อความจริงอีกมากมายที่ผู้หญิงไม่มีวันพูดออกมา แล้วเจอกันครั้งหน้า จนกว่าจะถึงตอนนั้น เก็บความลับของคุณไว้ใกล้ตัว และเก็บพลังของคุณไว้ใกล้กว่านั้น คมปี๊ดขอบคุณและสวัสดีครับ